โอเคยังไงก็เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยฝากติดช่อง ช่วยฝากกดติดตามช่องของท่านผู้ชมคนนี้ด้วยนะผม คือพี่แกขอมาซะแบบ พี่ฮะช่วยฝากกดไลค์กดติดตามช่วยฝากช่องผมด้วยครับ ฝากช่องเด็กผมด้วยครับโอเคงั้นผมฝากแล้วครับผม ก็รู้ไว้เนาะ อ๋อผมบอกอีกอย่างนึงครับผมใครไอ ท่านผู้ชมไปตั้งค่าไอแท็บไอนั่นด้วยนะผมไอแท็บเมนูอะไอที่ผมเคยทำนะผมที่ผมทำอยู่นะช่วยทำด้วยนะผมคือว่าผมมีปัญหาตรงที่ว่าผมหาที่คลิปของคุณไม่เจอนะผม แล้วก็ช่วยไปยืนยันตัวตนจากทาง YouTube ด้วยนะ จะได้แบบ เรียกว่าไงจะได้แบบ จะได้ ลงคลิปได้เยอะๆทำปกคลิปได้นะครับผมก็ประมาณนั้นนะ ช่องนี้ก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire ผมเล่น Free Fire ก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม นี่กดไลค์โชว์เลยนะ เดี๋ยวสักครู่นะเน็ตช้า <laughs> นี่ผมกดไลค์โชว์เลยเนี่ยอ่ะ โอเค ก็จบกันแล้วเนาะ โอเคผมอ่ะฝากช่องเรียบร้อย โอเคไป โอเคไป เริ่มคลิปได้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมพบกันอีกแล้วพบกันกับ THKLA นะผม โอเค วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Spaceflight Simulator ระบบ 1.5 นะเวอร์ชัน1.5 นะผมเวต้านะหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เกมนี้เป็นเกม สร้างจรวดในอวกาศเนาะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะผม แล้วก็นี่คนหนเลย โอเค 60 เฟรมเนาะ โอเค ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้อง พูดได้คำเดียวนะ โอ้ อังกฤษครับ รออะไร ก็เกมนี้ผมก็เป็นเกมจากเกมไม่รู้เหมือนกันนะผม ซึ่งเขาอัปเดตมาเยอะพอสมควรนะผมเนี่ยเวอร์ชั่นก็อย่างที่เห็นนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเวอร์ชั่นที่หรือว่า 1.1.5 แล้วนะ เป็นเวอร์ชันที่ดีพอสมควรนะผม โอเค ชื่อว่าอะไรดี ก็เวอร์ชันนี้ผมก็ เป็นเวอร์ชันที่อัปเดตมามากพอสมควรนะผมก็อย่างที่เห็นนะผม ก็ เกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นก่อนนะผมเล่นก่อนที่จะมาเล่นเกมอื่นๆอีกนะ โอเค ไปเริ่มกันเลย ไป เนี่ย เฮ้ยกดถูกเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมก็ไม่ได้โอเคมาแล้ว ก็เป็นเกมสร้างยานอวกาศอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะ ก็อย่างที่เห็นนะผม มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเพียบเลยนะผม แล้วดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยน texture ด้วยนะ อ้าว อ๋ออันนี้ต้อง คือผมก็ เพิ่งรู้เหมือนกันนะผมว่าเขาไอ้นี่ เขาเรียกว่าไงอะ โอเคยังไงก็มาละ ดูหน่อยสิ ว้าว โคตรโหดเลย นะ โอเคช่างมันนะผม ก็ผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับระบบเล็กน้อยนะผมคือว่า เกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะผมโอเค มันก็ไม่ได้เล่นมาพักใหญ่ๆเลยแหละนะ ก็เกมนี้ถ้าใครบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่แฮไม่พี่เล่นกากจังเลยก็จงเข้าใจไว้นะผมคือผมไม่ได้เติมเงินนะผมคือเกมนี้ต้องเติมเงินเอานะ ก็เป็นเกมไม่เสียตังค์นะผมเป็นเกมฟรีนะผมแต่ขอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเติมเงินเพื่อเอา พวกอุปกรณ์ต่างๆผม เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะคืออุปกรณ์พวกนี้มันอาจจะ ไม่เหมาะสำหรับคนอย่างผมสักเท่าไหร่นะผม โอเคช่างมันเถอะ แล้วไอ้นั่นอยู่ไหนอะ โอ้ยไม่เอา ไม่เอาสิอย่าออกสิไม่ อ้าว โครงโอเคโอเคโครงอยู่นี่ใช่ไหม โอเค ไอเราก็หายตั้งนาน ถ้าจำไม่ผิดมันมีการ Copy ด้วยใช่ไหม ใช่ Copy ปึ๊บ เนี่ยมันมีการ Copy ด้วย ก็เข้าใจนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำแบบในรูปแบบเขาเรียกว่า ก็ผมจะมาทำในรูปแบบที่เรียกว่า ไม่รู้สิ ไม่รู้เหมือนกันแฮะผมจะทำผมพูดง่ายๆก่อนเลยผมจะไอ้นี่ก่อนนะผมคือว่าผมเนี่ยต้องการที่จะแบบ ทำยานที่แบบไปโคจรรอบโลกสักครั้งหนึ่งนะผมก็ ฝันมานานแล้วแหละ <laughs> ก็เกมนี้ก็ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าผมจะสามารถทำได้หรือเปล่า ถ้าใครบอกว่าพี่ฮะพี่ต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมก็ ประมาณนั้นเลยซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นเนาะ ก็อาจจะไม่รู้เกี่ยวกับระบบอะไรต่างๆนานานะผม ก็อย่างที่เห็นนะ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะ ขออนุญาต ไป ออกแบบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา มันต้องออกแบบยังไงเอ่ย ฮัลโหล โอเค copy ขึ้นไปก่อน สักระยะหนึ่ง โอเค เรามีแบบนี้แล้วใช่ไหม จะทำไงดี เอาง่าย ผมต้องการแบบเครื่องยนต์แบบ ไม่ต้องใหญ่มากอะนะ โอเค ช่างมันดีกว่า ถ้าที่ผมคิดนะ ผมคิดว่าเราน่าจะทำยานที่แบบ ไปโคจรรอบโลกนะผมก็ เอาไอ้นี่ไปดีกว่าเนาะ ปึ๊บ ไม่เอาอันนี้ดิ นี่ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ไปครับผม ใส่โปกไป โกลกดิไม่ใช่โปกนะครับผม โอเค แล้วก็เอา RCS ไปด้วย นะ จะได้แบบโคจรได้ อย่างดีๆนะผม ผมงงแฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ งงฝ่าพระ งงฝ่าเวอร์ชันที่แล้วอีกนะเนี่ย ผมขอบอกไว้เลยนะผมงงฝ่าเวอร์ชันที่แล้วนะผม งงมากนะ โอเค ก็ ซึ่งในระหว่างนี้ผมก็อาจจะ ทำยานแบบมั่วๆซั่วๆนะผม ก็แล้วแต่เลย โอเค แล้วก็ไอ้เจ้านั่นอยู่ไหน ไอ้นั่นไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ แผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์อยู่ไหนเอ่ย ไม่ค่อยเห็นเลยฮะ อ๋อนี่ไงแผงโซลาร์เซลล์ โอเค จะอยู่ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ตู้ตู้ <laughs> เล่นอะไรของผมเนี่ยอะ ไม่ผมเล่นอะไรของผมเนี่ย โอเค เฮ้ย เราลืมใส่นั่นด้วยแฮะ ไอแผงพลังงานอยู่ไหนอะ ภาคนี้มีแผงไหม ไอที่เก็บพลังงานผมในเวอร์ชันที่แล้วมันมีนะ แต่เวอร์ชันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวขอหาก่อน แผงพลังงานไม่น่าจะมีผม ดูว่าเขานี่จะต้องเติมเอาเนาะ เติมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ปิด โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอสมควรแล้วล่ะ ใส่นี่เข้าไป ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะรอดปลอดภัยครับผม ไม่น่าจะปลอดภัยหรือเปล่าแต่ไม่แน่ครับผม อาจจะปลอดภัยก็ได้ ไม่ค่อยได้เติม ไม่เติมเงินนะผม เกมนี้ผมลงทุนมากผมไม่เติมเงิน เกมนี้ไม่ลงทุนสักเท่าไหร่นะผม ไม่เติมเงิน โอเค ไป เพียงแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง ผมตอนที่ผมคิดนะ เอา Titan Engine มาก่อนเลย ปึ๊บ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะสามารถ เดินทางไป เจ้าไปที่ไหนได้ครับผม ที่จริงเราต้องใช้ เขาเรียกว่าไงนะ ที่จริงเราต้องใช้ สิ่งที่เรียกว่า เราต้องสร้างยานไอ้นั่นด้วยนะครับผม แต่ดูเหมือนว่าผมไม่ได้เติม ช่างแม่งไม่เกี่ยวกับเติมตังอะไรทั้งนั้น ไอ้นี่ขึ้นไป เดี๋ยว ไอ้นี่ขึ้นไป ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ นี่ อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ <laughs> อะไรกันนี่ มันคืออะไรนี่ โอเค โอเค เอาออกไป อะไรกันนี่ ผมทำอะไรอยู่ ใครช่วยบอกผมที ปึ๊บ ไม่เอา โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะผม โอเค ได้อยู่ นี่ทิ้ง นี่ทิ้ง โอเค ขึ้นเลย ต้องการ จะทำไงดีโน่ ให้สามารถโคจรได้รอบทิศรอบทางครับผม เท่าที่ผมคิดนะ สิ่งที่ผมสามารถทำได้ควรจะเป็นอะไรเอ่ย ผมที่ผมคิดนะผมคือว่าผมอยากจะทำสถานีอวกาศแฮะ แต่ เท่าที่ผมคิดแล้วเนี่ย เราไม่น่าจะทำไหวนะผม เพราะว่ามันไม่มีพลังงานเลยครับผม คือเขาน่าจะเปลี่ยนแล้วมั้ง โอเค ไม่เป็นไร ใส่ปลอก ปลอก โอเค ปลอกอยู่นี่ ปึ๊บ แล้วก็เอาไอ้นี่ผม เอาอันนี้ไว้ ทุกท่านอาจจะไม่เข้าใจ ผมอาจจะงงๆนิดนึงนะผม เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะผม ว้าว แหลก แหลกสุดยอด แหลกมากนะผม อ้าว เฮ้ย ปึ๊บ แล้วก็ นำเจ้านี่ นี่ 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 ลงมา โอเค นี่นายอยู่ โอเค ก็นายอยู่นะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถไปถึงดาว ไม่อย่าเพิ่งไปถึงดาวเลยเรายังเดินทางไม่ยังเรายังไม่สามารถเดินทางไปไหนได้ โอเค เอาละก็น่า ก็ประมาณนี้เนาะ ออกไปนิดนึง โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ copy โอเค นี่ โอเค พอละ แล้วก็ใส่เจ้าเน้นไปครับผม มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน โอเค นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ผิดด้าน โอเค นี่ ปึ๊บ ไม่ใช่สิไม่ มันไม่ใช่อันนี้ ต้องเป็นอันนี้ copy โอเค แล้วก็อย่างนี้ <coughs> ทุเรศเว้ย ทุเรศเว้ย โอเค เสร็จละ ยานต้นแบบนะผม อันนี้เป็นยานต้นแบบนะ ยังไม่ได้ทดลอง ลองไปแบบจริงๆจังๆนะผม ถ้าเราแบบต้องการแบบจริงๆจังๆก็ค่อยขึ้นไปเนาะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่มั้งนะ ได้อยู่ละมั้งนะครับผม อันนี้เอาออกไปเลย ถ้าที่ผมคิดนะ ปึ๊บ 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 เดี๋ยวสักครู่ เอายานพวกนี้ลงมาก่อน อาจจะน่าเบื่อน่าเบื่อนิดนึงนะผม ก็ผมขี้เกียจตัดเนาะ เกมนี้ผมขี้เกียจตัดผม มันอาจจะน่าเบื่อน่าเบื่อนิดนึงนะผม ก็สุขๆจงรู้ซะว่า มันเป็นงานชิ้นโบแดงนะผม หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน RCS อยู่ไหน RCS อีกอันนึง RCS อยู่นี่ไง โอเค เอาละ ไปกันเลย แล้วกด play ยังไงอะ โอเค ไปเลย ว้าว ดูซะก่อน ยานสุดกระหลงกง <laughs> เฮ้ย อย่าว่าอย่างนั้นสิ ผมลืมเอาปลอกมาด้วยแฮะ ปลอกนะผม โอเค เลื่อนไปสัก 1% ก่อนนะผม เปิดพลังงาน ปึ๊บ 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 on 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 ปึ๊บ เปิดรถแล้วใช่ไหม ผมรู้สึกว่ามันแหลกๆนะ ไปสู่อวกาศครับผม ซึ่งภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ ท้าทายพอสมควรนะผม ก็คือว่า เราเล่นให้เป็นเต็มร้อยเลย ซึ่งภารกิจนี้นะผม เท่าที่ผมคิดนะ ผมจะ ผ่อนนิดนึง ถ้าที่ผมคิดนะผมคิดว่ามันไม่น่าจะไปถึงได้ผมเพราะว่าพลังงานเชื้อเพลิงเนี่ยก็ใกล้จะหมดเต็มที่แล้ว เอาสัก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะถ่วงน้ำหนักพอสมควรเลยนะ โอเคได้สักระยะหนึ่งแล้วโอเคลดไปที่ 30% แล้วก็อันนี้เลยหันหัว อันนี้เป็นเทคนิคจาก ทางบ้านนะผมไปดูจากช่องเขามาก็ เกรียนๆกันหน่อย โอเค รอไปครับผม เอาละ มันถ่วงน้ำหนักไหมผมคิดว่าไม่น่าจะไปถึงได้ผม โอเคเราโอเคดูว่าละ รัศมีถ้าผมจะออกนอกวงโคจรแล้ว ตอนนี้พลังงานเหลือประมาณ 64% นะผม 63% ละ ซึ่งผมคิดว่าเราจะตีวงตั้งแต่ตรงนั้นเลยครับผม ซึ่งดูเหมือนว่าดาวเทียมเนี่ยน่าจะ ดาวเทียมเนี่ยไม่น่าจะสามารถไปถึงได้ผม โอเค ออกนอกวงโคจรแล้วตีหักมุมแล้วผม ขึ้นไปสัก 50 กว่าเปอร์ 45% ก็ได้เอ๊ะ45 ฟุตก็ได้ผม 45 แล้วใช่ไหม รอผมถึง 5 แล้วหักหัวเต็มกำลังเลยผม แล้วก็ตีวงเลยครับผมนี่ ซึ่งที่จริงเราควรจะแบบสามารถที่จริงเราควรจะไอ้นี่นะ โอเคแล้วก็กางรัศมีต่อไปเรื่อยๆผม ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะพอนะผม อาจจะได้ทำยานลำใหม่ก็ได้ผม โอเค หรืออาจจะพอเอ่ยเพราะว่าตอนนี้รัศมีก็ค่อยๆตี ค่อยๆตีไปเรื่อยๆผมลดสักหน่อยผมเพราะว่าพลังงานไม่น่าจะพอนะ โอเค แล้วดูเหมือนว่าผมจะน่าจะลืมใส่ปลอกด้วยนะ ตอนนี้ ค่อยๆกางรัศมีไปเรื่อยๆนะผม ถ้าเราใช้พลังงานสุดไม่น่าจะกางรัศมีพอนะผม เอาละเอ้ยแต่ก็ลองดูก่อนเผื่อเรากางรัศมีได้ระยะหนึ่ง พลังงานเหลือเชื้อเพลิงเหลือประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะผม ตอนนี้เชื้อเพลิงเหลือประมาณ 24-23% แล้วนะผม เราเหลือพลังงานไม่มากพอแล้วดูซิว่าเราจะสามารถ กางรัศมีได้หรือเปล่านะผมถ้าไม่สามารถกางได้นี่คือภารกิจล่มนะผม <laughs> Space Light Simulator เอาละมาดูกันซิแรงขับเคลื่อน ยังพอไหวอยู่นะผมซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังพยายามที่จะ กางรัศมีไปเรื่อยๆนะผมซึ่งดูเหมือนว่าเราน่าจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยรัศมีเริ่มกางออกแล้วผมพลังงานเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ดูสิผมจะสามารถทำอะไรได้ไหม เฮ้ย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 ความฝันจะเป็นจริงหรือเปล่าลดพลังงานไปอีก พลังงานพอไหมพลังงานพอไหมที่จะกางรัศมี พอหรือไม่พอหรือไม่พอหรือไม่พอไหม พอไหมเอ่ยพอไหมพอไหมพอไหมเอ้ยกางรัศมีออกแล้วครับผม เย่ กางรัศมีออกแล้ว เยี่ยมไปเลยครับผม โอเค ได้อยู่ครับผมกางครับต่อไปครับนี่ในที่สุดกางได้แล้วผม ภารกิจสำเร็จฮะ โอเคแล้วก็ ปถอดไปเลย แล้วก็ไปตรงนี้ ฟึบ ไม่ใช่ time set ดิ ฟึบ ต้องกดยังไงนะ เวฟเลื่อนเข้าเลื่อนเข้าแป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะผมคือผมใส่ปลอกไป ปึ๊บโอเค หันหัว สักเล็กน้อยแล้วก็ ฟึบ ปึ๊บ มันจะชนฮะโอเคชน ดูเหมือนว่าผมไม่น่าจะใส่ปลอกเลยฮะ เพราะว่าตอนนี้ผม โอเคผมไม่ได้ต้องการภารกิจ เยี่ยมไปเลย <laughs> เฮ้ยภารกิจผม อย่าเพิ่งล่มเซ่ ไปตรงนี้มั้ง แล้วก็น่าจะอันนี้ ใช่ปะ อ๋อใช่ละถูกต้อง โอเค เกินเป็น100%แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่กลาง พลังงาน พลังงานไม่มีเหรอ เอาจริงดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะเปิด RCS เอาจริงดิเฮ้ยผมทำอะไรผิดพลาดเอ่ย ผมก็เปิดพลังงานเนี่ย อ๋อผมไม่ <laughs> อะไรของผมเนี่ย เปิด RCS สิ เปิด RCS เออ RCS on โอเคกลางรัศมีกันต่อครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต เลื่อน ไปตรงนู้นก่อนนะผมเลื่อนไปตรงจุดสูงสุดก่อน แล้วเราค่อยกะ แล้วเราค่อยไอ้นั่นรัศมีใหม่ครับผม โอเคเรากำลังถึงภายใน3 2 1นะผม กลางไปอีกนิดนึง สัก100 200โอเคกลับ โอเคดีมากครับผม แล้วก็เลื่อนหัวเข้า เลื่อนหัวเข้ากับระบบครับผม แล้วก็พุ่งไปเลยพุ่งทะยานนะผม ไม่ใช่แฮะ เราต้องหันหัวกลับอย่างนี้แล้วก็กลับครับผมกลับรัศมีไม่ใช่ เราต้อง ไปตรงไหนสักอย่างครับผมเพื่อทำให้รัศมีของเรานั้น กว้างขึ้นนะผม โอเครัศมีกว้างขึ้นแล้ว เยี่ยม ตอนนี้รัศมีครับผมกำลังขยายไปเรื่อยๆ และตอนนี้ผมก็ค่อยๆกลับรัศมี ซึ่งผมจะต้องไปกลับตรงนั้นนะผมไปกลับตรงจุดตรงนั้นโอเค เราจะพยายามจะทำให้ ผมจะพยายามจะทำให้เจ้า ดาวเทียมของผมนะผมไปโคจรรอบโลกให้ตรงที่สุดนะผม โอเคตรงนี้น่าจะพอแล้วมั้ง แล้วก็พุ่งทะยานเลยครับผม โอเคโอเค ให้มั้ง ไม่แน่ใจเลยให้เขาน่าจะทำ น่าจะต้องทำไงให้สักอย่างนะผมให้ ดาวนั้นอ๋อผมรู้แล้วทำไง โอเคต้องกลับรัศมี บีบให้มันเล็กก่อน โอเคตรงนั้นพอเราได้ถึงตรงนั้นแล้วก็ ไปตรงนู้นเลยผมไปตรงนี้โอเคเฮ้ยเลย ปุ๊บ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  ปุ๊บอีก แล้วก็ขึ้น หันหัวขึ้น ใช้ RCS on เปิด โอเค ไม่แฮะ ไม่ใช่แฮะ หรือว่าต้องหันหัวลง แล้วก็เปิดแฮะ อ๋อ โอเคผมเราสามารถทำได้ละ นี่โอเคทำได้แล้วทำได้แล้วผม ทำได้ละโอเคตอนนี้เราก็กำลังกลับรัศมีผมอัพเปิดแผงโซลาร์เซลล์ไปเลยครับผม นี่เรียบร้อย อ้าว ไม่ใช่แฮะ ไม่แฮะ ไม่ใช่แฮะ จะทำไงเอ่ย อันนี้ผมไม่ทราบนะผม ตอนนี้พลังงานก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะผม ก็เรียกได้ว่ากางรัศมี ยังไม่สามารถกางได้ โอเค เฮ้ย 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 ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ครับผม โคจรรอบโลก ทางนี้ โอเค ได้อยู่นะ ผมจะพยายามโคจรรอบโลกให้ได้นะผม ถ้าไม่ได้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม ไม่ใช่อย่างนี้สิ หันหัวกลับ ขึ้น โอเค ได้อยู่ แล้วก็ไปตรงโน้นนะผม ไปตรงนั้น ซึ่งไอ้ตรงรัศมีนี่มันไม่เท่ากันแฮะ เราต้องโคจรให้ได้ ตรงกลางรัศมี โอเค มันไม่ได้แฮะ โอเค ก็สรุปง่ายๆเลยนะผม คือตอนนี้ผมก็สามารถที่จะ ส่งดาวเทียมไว้แล้วได้แล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ก็ สำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นๆนิดนึงก็ผมจะใหม่นะผม ก็โดยรวมแล้วนะผม ตอนนี้ผมก็สามารถที่จะ พาเจ้าดาวเทียมอันน้อยนิดหน่อยของผมนะผมสามารถโคจรรอบโลกได้แล้วนะผมก็ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับSpaceflight Simulator นะผม ก็ตอนนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเกมนี้ผมจะทำเป็น EP ต่อไปหรือเปล่า เอาเป็นว่าก็จบกันไปแล้วเนาะ บาย Goodbye.